นี่คือตัวละคร ห้า ดาวในคราบ สี่ ดาวชัดๆเลยนะครับสำหรับ Gaming เนาะวันนี้นะครับผมอดใจไม่ไหวจริงๆที่จะมา make you อวยเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นมันมากก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาไกด์สรุปให้ว่าน้องปั้นยังไงใส่อะไรเล่นแบบไหนก็มานั่งฟังกันได้เลยเด้อข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมอาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้างอันนี้สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับอย่าด่ากันก็พอเด้อ Gaming นะครับหรือกาหมิงเป็นตัวละคร ดี พี เอส ไฟ สี่ ดาวนะครับซึ่งจาก gameplay ก็แน่นอนนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นตัวที่เน้น damage จากการพุ่งโจมตีของสกิล E เนาะคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าน้องเนี่ยเล่นสนุกมากมันมือจัดๆเลยหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ผมนึกว่าน้องเนี่ยเป็นตัว ห้า ดาวเลยนะทั้ง skill ทั้งดีไซน์คือแบบดีจัดเลยนะครับต้องหามาใช้เลยนะ มาทำความเข้าใจ skill กันคร่าวๆกันก่อนเนาะสำหรับโจมตีปกติเนี่ยก็ธรรมดานะครับไม่ได้มี mechanic อะไรนะเพราะว่าจุดเด่นของน้องนะครับจะอยู่ที่สกิล E ที่จะทำให้น้องเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ถ้ามันพุ่งไปโดนมอนหรือไปโดน object พวกกำแพงพวกเนินอะไรเงี้ยน้องก็จะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถพุ่งโจมตีแบบพิเศษได้นะครับก็เป็น damage ไฟนะแต่การใช้พุ่งโจมตีแบบนี้เนี่ยจะทำให้น้องเสียเลือดด้วยนะครับไม่ว่ามันจะโดนมอนหรือไม่โดนก็ลดหมดนะครับดังนั้นก็ระวังด้วยเด้อว่าน้องเนี่ยจะบางกรอบมากๆแต่ปัญหานี้นะครับสามารถแก้ได้ด้วยสกิล ulti เนาะซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำให้น้องเสกสิงโตออกมาทำ damage ตู้มเป็นนุก damage ไปก่อนแล้วก็ทำการ heal น้องขึ้นมานะครับและสิงโตตัวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งกลับมาหาเรานะครับทำให้เรา reset cooldown ของสกิล E นะและถ้าหากว่าน้องยังเหลือเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากพุ่งโจมตีแล้วเนี่ย น้องก็จะเสกสิงโตออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าเราจะใช้พุ่งโจมตีของสกิล E ได้ถี่ขึ้นนั่นเองก็เป็นวิธีเล่นพื้นฐานของน้องเลยนะครับเน้น ulti เพื่อกด E ได้ถี่ๆเลยสำหรับสกิล passive นะครับผมสกิลแรกเนี่ยก็คือถ้าเราพุ่งโจมตีแบบพิเศษไปโดนมอนนะครับมันก็จะ heal ให้เราแบบนิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆเลยนะ passive ต่อมานะครับก็คือถ้าเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะ buff โบนัสรักษาให้เราแต่ว่าถ้ามากกว่าเนี่ยก็จะ buff damage พุ่งโจมตีแบบพิเศษไปนะครับก็สลับสลับกัน ส่วน passive สุดท้ายนะครับก็คือวิ่งไวในตอนกลางวันเนาะง่ายๆอันนี้ไม่ซับซ้อนสำหรับการอัพ skill นะครับผมแนะนำให้อัพ E นำมาเลยนะครับเพราะว่าการพุ่งโจมตีแบบพิเศษเนี่ยมันไปใช้ตัวคูณของสกิล E นะแล้วก็ตามมาด้วยสกิล ulti ตีธรรมดาอันนี้ก็ตามลำดับได้เลยนะครับ มาที่กลุ่มดาวกันต่อนะครับซึ่งอันนี้ผมจะไปแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับ ซี หนึ่ง เนี่ยก็คือทุกครั้งที่สิงโตของ ulti นะครับกลับมาหาเรา มันก็จะ heal ให้เราเพิ่มนะครับอันนี้ช่วยเรื่องการเอาตัวรอดเนาะ ซี สอง นะครับถ้าเราได้รับ heal เกินขึ้นมานะครับมันก็จะ buff เอ ที เค ของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ซับซ้อนนะอันนี้ ซี สาม เพิ่มเลเวลสกิล E ซี สี่ นะครับถ้าพุ่งโจมตีแบบพิเศษของเราโดนมอน มันก็จะ gen พลังงานเพิ่มอันนี้ช่วยเรื่อง อี อาร์ เนาะ ซี ห้า เพิ่มเลเวลสกิล ulti และ ซี หก นะครับอันนี้จะดีที่สุดนะถ้าให้รวบรัดหน่อยก็คือการพุ่งโจมตีแบบพิเศษของเรานะครับจะแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนั่นแหละง่ายๆนะครับเข้าใจไม่ยากเลยสำหรับกลุ่มดาวที่น่าสนใจนะครับอันนี้ผมว่า ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ดีแล้วนะครับแต่ด้วยความเป็น สี่ ดาวนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยสามารถมี C สูงๆได้ไม่ยากฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนกดที่ ซี หก นะครับจะคุ้มที่สุดนะหรือถ้าใครนะครับอยากเปิดไม่เยอะนะครับก็ไป ซี หนึ่ง ก็ได้นะครับอันนี้ช่วยได้เยอะเลยแต่อย่างไรก็ดีนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยว ซี หก ก็ตามมานะครับผม สี่ ดาวเนี่ยออกไม่ยากหรอก จริง
Are you sure about that?
ๆ มาที่เรื่องของอาวุธกันนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าน้องไม่ใช่ตัว ห้า ดาวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยน้องจะไม่มีอาวุธประจำตัวเนาะ ซึ่งหลักๆนะครับผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับใช้ดาบที่ทำ stat ได้ง่าย อย่างดาบที่มี cri พวกดาบ บี พี อันนี้ได้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยนะครับ แล้วก็พวกดาบบีคอนของเดย่านะครับก็ใช้ได้ดีเลย หรือจะขยับมานะครับเป็นพวกดาบออฟรองโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือออฟรองฟื้นฟูก็ได้นะครับ ก็จะมีเป็นพวกดาบฟรีจากกิจกรรม สี่จุดสาม พวกฟาโว หรือจะขยับมาเป็นสาย อี เอ็ม ไว้เล่นการระเหยละลาย ก็ไปสรรหาดาบ อี เอ็ม กันได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะตามตารางนี้เลยนะครับผม หลากหลายมากนะ เลือกใช้งานกันตามสะดวกได้เลยนะครับ มาที่เรื่องของ Artifact กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีหลากหลายเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเป็นเซตสี่เนี่ย ก็จะมีเป็นเซต Vermilion พวกเซต Hunter Crimson Wind of Flame Guided Dream หรือชิมินาวะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหาเซตสี่ชิ้นไม่ได้เนี่ย ผมก็แนะนำให้ยำเลยนะครับ จะยำเป็นโจมตีโจมตี หรือยำโจมตีกับไฟ อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัว stat นะครับ ตัวหมวกเนี่ยให้เป็น cri ช่วยไฟ นาฬิกาจะเป็น Attack หรือ อี เอ็ม ก็ได้นะครับผม ถ้าโจมตีเยอะแล้วนะ ส่วนออฟรองเนี่ยก็เหมือน ดี พี เอส ทั่วไปนะครับผม เน้น cri โจมตี ฟื้นฟูเนี่ยพอให้วน ulti ทันก็พอสัก หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็พ่วงจำนานธาตุด้วยนะครับ เอาไว้เล่นระเหยกับละลายเนาะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ดาบ cri นะครับ มันก็จะปั้น stat ยากนิดนึงเนาะ อันนี้เจอกับตัวเลยนะครับ โคตรเกลือ มาต่อกันที่เรื่องของทีมเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกว่าตัวน้องเนี่ยมักจะเล่นเป็นระเหยกับละลายเนาะ ซึ่งในทีมแรกที่ผมแนะนำเนี่ย ผมจะเริ่มที่ทีม Hypercarry แล้วกันนะครับ ก็ combo กับ Xianyun เนาะ โดยผมนะครับจะใช้เป็น Gaming เบนเน็ต Xianyun แล้วก็ชิงชิวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครมี Furina เนี่ยผมแนะนำให้มาแทนชิงชิวเลยนะครับ เออใช่ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมเนี้ยเป็นทีมของ ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมมี Furina แต่ว่าไม่มี Xianyun ฉะนั้นเนี่ยตัว Gaming ที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะว่าคนละ ไอ ดี กัน แต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันเล่นด้วยกันได้นะครับผม ในส่วนของวิธี setup ของทีมนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากให้ชิงชิวเนี่ยกด ulti ก่อน เบเนต ulti จากนั้นนะครับให้ Xianyun กด ulti กด E สามครั้งพุ่งโจมตีลงมา แล้วก็ให้ Gaming ออกมา ulti แล้วกด E พุ่งโจมตี สลับกับพุ่งโจมตีธรรมดาจาก buff ของ Xianyun นะครับ ก็เป็น combo ที่โหใช้ได้เลยเนาะ อันนี้ผมขอแถมของ ไอ ดี หลักนะครับผม ซึ่งผมจะใช้จีนแทน Xianyun นะครับ แล้วก็ใช้ Furina แทนชิงชิวนะ ก็จะเห็นว่ามันเดือดไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ว่าก็ระวังตุยด้วยเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยบางกรอบมาก ยิ่งมาอยู่กับ Furina เนี่ยยิ่งบางเข้าไปใหญ่เลย อีกทีมหนึ่งนะครับที่ผมว่ามัน work มากๆนะครับ ก็คือทีม National พ่อทุกสถาบันนั่นเองเนาะ โดยผมนะครับจะใช้เป็น Gaming เบนเน็ต คาซึฮะ แล้วก็ชิงชิวนะ วิธีเล่นนะครับก็ให้แปะไฟก่อน คาซึฮะลดต้านทานแจก buff ชิงชิวกด ulti เบนเน็ต ulti แล้วให้ Gaming ออกมา ulti ตามแล้วก็ E พุ่งโจมตีแบบเมื่อกี้เลย อันนี้เล่นไม่ยากนะครับ สบายๆเนาะ แล้วคือ damage เป็นแสนเลยนะครับ จะบ้าตายหลายวัน ก็ต้องขอบคุณอานิสงส์ของคาซึฮะ และก็ทีมชาตินะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่มีคาซึฮะเนี่ยก็ใช้ซูโค้ดแทนได้นะ ดีเหมือนกันเลย หัวข้อสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นการป้ายยานะครับ ซึ่งในครั้งเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้แยกเป็น สาม ข้อ แต่ว่าผมจะรวบรัดให้เลยแล้วกันเนาะตัวน้องเกมมิ่งเนี่ยเป็นตัวละครที่มีดีไซน์ดีมากๆเลยนะครับ เหมือนกับแคนเดสนะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยตกม้าตายที่ gameplay แต่ว่านะครับสำหรับเกมมิ่งแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเล่นมันมากๆนะครับ แถม damage เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าเหล่า ห้า ดาวเลย ขึ้นแสนได้สบายๆ เอาจริงๆปะน้องสามารถก้าวข้าม ห้า ดาวบางตัวได้ด้วยซ้ำนะครับ คือผมคิดว่าเป็นตัว ห้า ดาวด้วยซ้ำตอนน้องออกมาเนาะ เกินเบอร์ไปมาก แถมยังเป็นเด็กหนุ่มโชเนนสุดหล่อนะครับทำให้เหล่าแม่ยกเนี่ยโดนตกไปตามๆกันเป็นแน่แท้ ฉะนั้นนะครับดีไซน์เด่น gameplay ดี เจ๋งขนาดนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วครับผม ขอให้กดกันได้เด้อ และนั่นคือทั้งหมดของเกมมิ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ น้องเป็นตัว สี่ ดาว ทุกคนจับต้องได้ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้มาแล้วชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์ความรู้สึกกันที่คอมเมนต์ได้เลยเนาะ หรือว่าจะมาพูดคุยกับผมที่ไลฟ์ก็เข้ามาจอยกันได้เลยนะ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่อวยเนี่ย ผมเนี่ยแหละจะ make you อวยนะครับ